อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ นิสรีน บุญมาเลิศ มหกทับหนึ่ง เลขที่ สิบสาม วันนี้ก็จะมา present ในวิชาอัลหะดีษค่ะ วันนี้หะดีษที่เราเลือกมานะคะก็คืออัลอิชติกอลูบิมายูฟีด การหมกมุ่นอยู่กับสิ่งที่เป็นประโยชน์ ตัวบทหะดีษ อันนบีฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุกอละกอละรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมินฮุสนีอิสลามิลมารอีตัรกุฮูมาลายะนีฮิ หะดีษุนฮะซัน รอวาฮุตติรมีซี วะฆอยรุฮูฮะกะซา
ความหมายนะคะ ความว่าจากท่านอบูฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุเล่าว่า ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่า ส่วนหนึ่งจากความดีงามสำหรับอิสลามของคนคนหนึ่ง คือการที่เขาละทิ้งสิ่งที่ไม่เป็นสาระเกี่ยวข้องกับตัวเขา หะดีษอยู่ในระดับฮะซัน บันทึกโดยอัตติรมีซี และท่านอื่นๆ กล่าวคือ ความดีงามสำหรับศาสนาอิสลามเนี่ยของมนุษย์คนหนึ่งคือการที่เขาละทิ้งหรือว่าละเว้นสิ่งที่ไร้สาระที่เกี่ยวข้องกับตัวเขา ไม่ว่าจะสิ่งใดก็ตามที่มันไม่ได้ส่งผลดี แล้วก็เป็นสิ่งที่ต้องห้ามหรือเป็นสิ่งที่ไร้สาระเนี่ยก็ควรที่จะละทิ้ง และไม่ปฏิบัติค่ะ ข้อคิดที่ได้รับจากหะดีษนี้นะคะ หนึ่ง การละทิ้งสิ่งที่ไร้สาระถือเป็นความดีงามอย่างหนึ่งของอิสลาม สอง การละทิ้งสิ่งที่ไร้สาระทำให้ชีวิตของเรามีเวลาทำสิ่งที่ดีมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการทำอิบาดะห์หรือว่าการทำสิ่งที่ดีต่อตัวเองแล้วก็ต่อผู้อื่น สาม มนุษย์ทุกคนควรละทิ้งสิ่งที่ไม่เป็นสาระที่ไม่ได้ช่วยเพิ่มพูนอีหม่าน สี่ การทำสิ่งที่ไร้สาระเป็นการปล่อยเวลาให้ว่างเปล่าไม่เกิดประโยชน์ต่อตัวเองและผู้อื่น ห้า หากเราได้เรียนรู้และนำมาปฏิบัติตาม เราจะได้รับความดีงามนั้นและผลบุญตอบแทนค่ะ สายรายงานของหะดีษอัลอิชติกอลูบิมายูฟีดนะคะ อัตติรมีซี อัลจามีอะห์ ภาค ความสมถะ บท ไม่ระบุ เลขที่ สองสามหนึ่งเจ็ด อิบนุมาญะห์ เลขที่ สามเก้าเจ็ดหก มาลิก เลขที่ หนึ่งเก้าศูนย์สี่ อะห์มัด เลขที่ หนึ่งเจ็ดสามสอง อิบนุซิฮาบ เลขที่ หนึ่งเก้าหนึ่ง อับดุลรอซาก เลขที่ สองศูนย์หกหนึ่งเจ็ด อิบนุลญะร เลขที่ สองเก้าสองห้า อิบนุฮิบบาน เลขที่ สองสองเก้า อัตตบรอนี ในหนังสืออัลมุอญัม อัลเอาซัต เลขที่ สามห้าเก้า และในหนังสืออัลมุอญัม อัลศอกีร เลขที่ แปดแปดสี่ ค่ะ
ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ หวังว่าผู้ที่ได้รับฟังเนี่ยจะได้ความรู้เพิ่มเติม แล้วก็ได้นำไปใช้ในชีวิตประจำวัน ยะซากัลลอฮุค็อยรอน อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ